หลังจากมิตรชัยบัญชาตายวงการหนังไทยขาดพระเอกตอนนั้นมีสมบัติเมธานีคนเดียวทำให้บริษัทสร้างหนังใหญ่ๆในช่วงเวลานั้นต้องนัดประชุมกันเพื่อทำข้อตกลงว่าเราจะต้องปั้นพระเอกแทนที่มิตรชัยบัญชานั่นเป็นจุดเริ่มต้นให้พระเอกใหม่ๆเกิดขึ้นอีกหลายคนใครบ้างครับสมบัติเมธานีกรุงศรีวิไลสรพงษ์ชาตรียอดชายเมฆสุวรรณอุเทนบุญยงไพโรจน์ใจสิงห์และนาถภูวนัยเจ็ดคนนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งจริงๆแล้วมีมากกว่านี้แต่ไม่เกิดแน่นอนครับสมบัติเมธานีเล่นหนังเยอะที่สุดหกร้อยกว่าเรื่องเป็นพระเอกค้างฟ้าไม่มีสมบัติไม่ได้เงินนอกจากเป็นนักแสดงสมบัติเมธานียังเป็นผู้อำนวยการสร้างหนังและเป็นผู้กำกับหนังด้วยนะครับหลายเรื่องประมาณสิบกว่าเรื่องที่สมบัติเมธานีกำกับในนามเมธานีฟิล์มกรุงศรีวิไลเล่นหนังไม่เยอะเท่ากับสมบัติแต่ก็มีบทเด่นๆเยอะและพักหลังประกบสมบัติหลายปีต่อมากรุงศรีวิไลลดระดับตัวเองเป็นผู้ร้ายโกนหัวเลี่ยนเลยกรุงศรีวิไลไม่ได้เป็นนักแสดงอย่างเดียวแต่เขาเป็นนักการเมืองเอาดีทางการเมืองถึงปัจจุบันส่วนสรพงษ์ชาตรีไอดอลผมไม่เคยทำอาชีพอื่นเลยนอกจากนักแสดงอย่างเดียวท่านมุ้ยปั้นมากับมือจากเด็กวัดและก็พัฒนาฝีมือจนกระทั่งเป็นพระเอกค้างฟ้าเทียบกับสมบัติเมธานีจนกระทั่งเสียชีวิตไปไพโรจน์ใจสิงห์เป็นพระเอกคนหนึ่งที่ไม่ทำอย่างอื่นเลยนอกจากเป็นนักแสดง เขารักการแสดงมากผมเคยร่วมงานกับอาไพโรจน์ด้วยช่วงแรกๆแกเป็นพระเอกต่อมาแกลดบทบาทเป็นพระรองและเป็นผู้ร้ายสลับกันไปยอดชายเมฆสุวรรณเป็นพระเอกอยู่พักหนึ่งแต่สุดท้ายก็ไม่รุ่งก็ประกบสรพงษ์ประกบกรุงประกบสมบัติบ้างพักหลังก็เป็นนักแสดงสมทบแต่แกมีความสุขกับการปั้นอาชีพที่แกทำเคียงคู่และแกรักมากคืองานปั้นงานศิลปะจนกระทั่งบัดนี้แกเป็นคนปั้นรูปมิตรชัยบัญชาที่วัดท่ากระเทียมเพชรบุรีด้วยนี่คือยอดชายเมฆสุวรรณอุเทนบุญยงเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งที่เล่นหนังเป็นพระเอกเดี่ยวๆได้ไม่นานนักเพราะว่าคนดูไม่ค่อยชอบจำเป็นต้องประกบกรุงสรพงษ์ไพโรจน์อุเทนบุญยงเป็นคนเก็บตัวในสื่อมวลชนเราจะไม่ค่อยเห็นเขามากเขาจะรับเล่นหนังนานๆทีนะครับพักหลังไม่รับแล้วอยู่เงียบๆตอนนี้เสียชีวิตแล้วอีกคนหนึ่งคือนาถภูวนัยเล่นหนังเยอะมากพอๆกับสรพงษ์ชาตรีแต่ก็เป็นพระเอกเดี่ยวได้ไม่นานจำเป็นต้องลดบทบาทเป็นพระเอกรองเป็นปลัดเป็นนายอำเภอเป็นคนรักษากฎหมายซึ่งตัวตนเขาก็เป็นราชการเริ่มต้นในตำแหน่งปลัดและต่อมาเป็นผู้ว่าและพักหลังนาถภูวนัยไม่รับงานแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นพระเอกใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากมิตรชัยบัญชาตกเครื่องบินตายที่ป่าดงตาลพัทยาเล่นหนังต่อเนื่องมาอีกหลายปีทำให้วงการหนังไทยคึกคักมีพระเอกหลากหลายให้เลือกแก้ปัญหาขาดพระเอกในยุคนั้น นี่คือเกร็ดประวัติศาสตร์หนังไทยช่วงหนึ่งหลังจากมิตรชัยบัญชาตาย